สวัสดีครับ ThePlanetPower ครับ วันนี้เรามา อาอธิบายเรื่องการต่อตู้เซฟตี้ ชุดนี้เป็นชุดระบบ ออนกริด นะครับ สอง string สาม เฟส เดี๋ยวผมจะลองค่อยๆอธิบายให้ฟังว่า ไดอะแกรมมันจะทำงานยังไง ทีนี้ทางนี้ทางนั้นเนี่ยนะครับ การต่อตู้แบบนี้เหมือนการทำอาหารนะครับ สูตรใครก็สูตรมันนะครับ ก็ทุกคนต่างมีเหตุผลของตัวเอง ก็ลองมาดูครับว่าการต่อแบบผมเนี่ยเป็นยังไง อาจจะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ ผมก็จะมีเครื่องมือให้พวกเราดูก่อนว่า พวกนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการประกอบตู้นะครับ ก็จะมีคีมตัดนะครับ คีมปอกสายไฟ คีมจับไขควงนะครับ คีมย้ำ เอ็ม ซี โฟร์ นะครับ คีมย้ำสายไฟ คีมตัด แล้วก็ สว่านไร้สายฉาก แล้วนี่เป็นคีมย้ำคอร์ดเอ็นนะครับ คีมจับ แล้วก็ตัวนี้สำคัญครับ มิเตอร์ขาดไม่ได้นะครับ มิเตอร์วัดไฟ ผมเน้นนิดนึงนะครับ มิเตอร์วัดไฟสำหรับงานโซล่าจะต้องให้มันมี เป็นขีดตรงนี้นะครับ เป็นวัดแอมป์ ดี ซี ได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี ส่วนของหางปลาทั้งหลายนะครับ ที่จะต้องใช้งาน ผมจะใช้หางปลาที่เข้า มิเตอร์หรือฟิวหรืออะไรเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยฮะหางปลาแบน เพราะว่าจากประสบการณ์คือใช้หางปลาพวกนี้หน้าสัมผัสจะดีกว่านะครับ ดีกว่าหางปลาเสียบนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่า จากการต่อตู้แล้วมันทำงานยังไง ตอนนี้ต้องขออภัยนะครับ ใช้มือเดียวมันอาจจะ ยุ่งยากนิดนึงเผอิญขาตั้งกล้องอยู่ชั้นบนไม่ได้เอาลงมา ก็อย่างนี้ครับ แบ่งเป็นอย่างนี้ก่อน ฝั่งข้างบนเนี่ย ฝั่งข้างบนนี้นะครับ เป็นฝั่ง ดี ซี จากแผงโซลาร์เซลล์ เพราะว่าระบบ ห้า เค เนี่ยเป็นสามเฟสจะออกมาสอง string string ที่หนึ่งเนี่ยคำว่า string ก็คือเซตนั่นแหละครับ string ที่หนึ่งจะเริ่มจากตรงนี้นะครับ ก็มาอย่างนี้ปื๊ดนะครับ string ที่สองเนี่ยก็จะมาจากตรงนี้นะครับช้าๆ ปื๊ดมานี่เบรกเกอร์ตัวนี้ โอ้เกือบทั้งหมดเลยเป็น Apple Green หมดเลยนะครับ ก็เป็น เป็นสี่ pole ครับ เวลายกยกทีเดียวเลยนะครับ อย่างเงี้ยฮะเวลายกยกทีเดียวเลย ขึ้นทีเดียวนะครับ แต่ตอนนี้ปิดไว้ก่อนนะครับ ก็จะเริ่มต้นจากตรงไหนล่ะครับ แล้วไปออกตรงไหน เดี๋ยวเราทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวเราทำให้ดู แล้วก็จะมีการเช็คด้วยว่าเราต่อถูกหรือไม่ถูกนะครับ ทีนี้ก็เริ่มจากตรงนี้ครับอ๋อเดี๋ยวโทษทีคั่นจังหวะก่อน ส่วนแถวล่างนี่นะฮะ แถวล่างจะเป็น เอ ซี สามเฟสนะครับ แอล หนึ่ง แอล สอง แอล สาม แล้วก็ neutral ไอตัวนี้เป็น Surge Protection นะครับ แล้วก็ชุดนี้ผมใส่พิเศษให้เป็นฟิวให้ปกติก็ไม่ค่อยได้ทำนะครับ ไม่ค่อยได้ทำก็จะให้แค่สองตัว อันนี้ก็ใส่พิเศษให้นะครับ เริ่มต้นทำไงครับอ้าวมามาดู จากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ในเมื่อมันเป็นสอง string นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะมาเป็นสองชุดนะครับ เป็นสองชุด เป็นสองชุดก็คือชุดนี้ครับ ชุดที่หนึ่งเนี่ยฮะเห็นข้างล่างไหมฮะ บวกลบเข้านี่นะครับ แล้วก็วนไปนี่นะครับ วนไปนี่ นะครับ วนไปนี่ แล้วมาเข้านี่ครับ มาเข้าเบรกเกอร์ก่อน สาเหตุที่สูตรที่ผมทำแบบนี้ก็คือว่าเราเคยเจอกรณีปัญหาไฟ ดี ซี กระโดดเข้าหากันใน ในแรงดันที่สูงๆนะครับ เราก็เอามาเข้านี่ก่อนนะครับ ก็อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าเทคนิคใครเทคนิคมันนะครับ พอออกตรงนี้นะครับ พอออกตรงนี้นะครับ เราก็วนไปที่ฟิวส์นะครับ วนไปที่ฟิวส์ชุดนี้ จากฟิวส์อ่ะ เราก็เบิ้ลสายมาที่ Surge Protection ดี ซี Surge Protection ดี ซี ก็ไปที่กาว ใช้เบอร์สิบนะครับ เพราะมาตรฐานของวสทการไฟฟ้า ก็ไปลงที่ bar ground bar ground ตัวนี้ค่อนข้างดีนะ มีน็อตให้สองตัวเลย ส่วน พี วี out นะครับ ส่วน พี วี out พี วี out เนี่ยผมดึงออกมาจากฟิวส์นะครับ ก็ลงมาอย่างคู่นี้นะครับ อย่างคู่นี้ อันนี้นะฮะ อย่างคู่นี้ เนี่ยนะฮะ อันนี้ string ที่หนึ่ง เราก็เลยจะลองมาดูว่า มันทำงานได้ไหม นะฮะ เราเสียบ เสียบไปแล้วนะครับ เราจะเช็คเรื่องความต่อเนื่องของ เนี่ยฮะ เช็คค่าโอห์มและความต่อเนื่องของมิเตอร์นะครับ เราก็เปิดเบรกเกอร์ครับ นี่ฮะ เดี๋ยวมันจะไหลลงไปจนถึงศูนย์จุดเลยนะครับ แสดงว่าความต้านทานมันต่ำนะครับ อ่า นี่ฮะ ก็พอดีมิเตอร์ไม่ค่อยนิ่งนะครับ ใช้มือเดียวถ่ายทำอยู่นะครับ คือถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าโอเค string ที่หนึ่งต่อถูก เดี๋ยวเราลองมาดู string ที่สองนะครับ string ที่สองที่ขั้วบวกนะครับ ดูตามสีสายไฟเป็นหลักนะครับ นี่ฮะ ก็ถูกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราลองมาดูขั้วลบของ อีกหนึ่ง string string ที่หนึ่งนะครับ เนี่ยฮะ ต่อถูก ขั้วลบของ string ที่สอง เนี่ยเพราะฉะนั้น ในในสิ่งที่เราต่อไว้นะครับฝั่ง ดี ซี เราต่อได้ละถูกต้องนะครับเราลองมาดูฝั่ง เอ ซี บ้างนะครับ ผมก็จะจิ้ม แอล หนึ่ง ก่อน นะฮะ แอล หนึ่ง นะครับเนื่องจากว่าเป็นสามเฟสนะครับ แอล หนึ่ง ก็เป็นน้ำตาลดำแล้วก็เทา แอล หนึ่ง นี้ผมจิ้มปลายทางเลยแล้วกันนะครับเปิดเบรกเกอร์ก่อน นี่ฮะอ่ามาแล้วฮะ แอล สอง นะครับ แล้วก็ แอล สาม โทษนะครับ เนี่ยครับ แอล สาม เพราะฉะนั้นตอนนี้ตู้นี้พร้อมใช้งานสำหรับ อ่า ไฮบริดสองเอ้ยโทษที ออนกริดครับ สอง string นะครับสามเฟสนะฮะ ก็ต้องดูระบบกาวบ้านด้วยอะไรด้วย อ่าสองอันนี้สองอันนี้ก็สำหรับ เอ ซี in นะครับ เอ ซี in out แล้วก็กาวนะครับ กาวก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็ปิดฝานะทำงานให้สวยๆนะครับก็ เพื่อความมั่นใจและความปลอดภัยของคุณลูกค้าที่บ้าน ก็ฝากไว้ให้บรรดาสายช่างนะครับที่จะ ดี ไอ วาย ลองไปทำเองนะครับลองไปทำเอง ก็ทำได้ครับก็อุปกรณ์ทั่วไปมีหาได้ ซื้อได้ไม่ง่ายต่อ การย้ำสายนะฮะการย้ำสายการตัดสายไฟ การใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์ ก็ทำให้แน่นหนานิดนึงนะครับ ให้ดู ให้ดูถาวรมากกว่าสวยงามมันก็ได้ระดับหนึ่งนะครับ แต่ให้อยู่กับเราเป็นนานๆยี่สิบปีเพราะอายุแผงยี่สิบปี ก็ถ้าสนใจระบบอื่นหรือ หรืออยากให้ช่วยเรื่องอื่นก็ทักมาได้นะครับศูนย์ แปด ห้าครับ เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ศูนย์ แปด เจ็ด ThePlanetPower ขอบคุณครับสวัสดีครับแล้วพบกันตอนต่อไปครับ